เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าเป่าเจ้าเขานะกินไวน์ด้วยกันนะแต่ลุงพละอยู่บ้านอย่าอย่าอย่าได้กินเลยให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อน
อดกินอดกิน
อ่าอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ทุกคันก็ให้ถึงที่หมายใช่นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าบ้านเรือตอนะครับ เป็นเวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบก็เลทนิดหน่อยรถมีปัญหาครับเรื่องยางนะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศนะครับด้านหน้าเนี่ย พายุมาครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางเที่ยวนี้เราน่าจะเดินทางเส้นเดิมก่อนนะครับ ให้ถึงก่อนแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยว่ากันนะฮะไปครับพร้อมครับ
เยี่ยมนะครับ
Leader leader
อากินครับ มาจากแปดมาจากแปดริ้ว ออฟ
ออฟพระโขนงครับ
ป้ายแดงเลยครับทริปแรกเลย ครั้งแรกเลยครับผม
ชื่ออะไรครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกเลยครับที่มา แจกของแล้วก็มาลุยแบบสไตล์แบบแบบนี้เลยเข้าป่า
อ้าวชื่อน้องเลยแนะนำตัวด้วย
น้องนนท์ครับผมเป็น พนักงานของเซียฟโมโตครับวันนี้มาร่วมทริปกับพวกพี่ๆครับ
อ่า
ครับ
ช่างทอมนะครับนะครับ มาช่วยดูแลอ่าใคร ขาดเหลืออะไรเรียกได้ครับนะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ยกเว้นยกเว้นอะไร
ยกเว้นตังค์
เฮียยศเฮียยศเฮียยศกลับไปทำให้ทริปนี้มีเลขมงคลเหลือเก้าคัน
ขาดลุงพละสักคนเนี่ยโอ้โห
เงียบเลย
โอ้ตายเลยคาราวานนี้แม่งเหงาเลย
น้องๆคิดถึงลุงนะครับเนี่ย
ใช่
ลุงลุงไม่รับสายน้องๆเลยอ่ะ
น้อง
เนี่ย เอฟ ซี ลุงพาระนะครับลุงพาของเราเนี่ยไม่ยอมมา
ครั้งเดียวโหลุงเบี้ยวเลย ไปหาเด็กก็บอกเธอบอกลูกมา พูดตรงๆเลย
เสียงเบรกพี่โก้
หืม
เสียงเบรกพี่โก้
อืม
เราลงล็อกดีกว่า ยอมล็อกดีกว่า ยอมล็อกดีกว่า โคตรลื่นเลย
โอ้โหบอกอีก คิดถึงลุงเหลือเกิน
แล้วทำไงเนี่ยดูฝรั่งเศสเลย
โอ้โห
หาลุงหนุ่ม ฝรั่งเศสนี่ปี
ลุงพลาดแล้ว
ปีสิบห้าด้วย
เออลุงพลาดอย่าง
เย็นเย็นนี่แล้วดูบรรยากาศเนี่ย
โอ้โห
ลุงพละนี่ไม่ไหวแล้วโน่นดูกี่ขวดนะมาห้าหกขวด โน่นเต็มเลย
ลื่นลื่น ดูรถพี่โก้ดิ ไปแบบไร้แรงต้านใช่ไหมเฮีย
ยางมันขาด มันติดแต่ได้แต่แค่
นี่ยังดีนะเป็นทางลงนะถ้าเกิดทางขึ้นนี่
ต้องเติมอย่างเดียว
เนี่ยย่าบอลมันจากไหนมึง มือของมันนี่แหละ เนี่ยวายเย็นๆนะเพลงเพราะๆลีลาศบนยอดเขา สามจังหวัด ตอนนี้เรามาอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว เดี๋ยวจะวนไปไหนต่อเอ่อ
แม่ฮ่องสอนครับ
แม่ฮ่องสอน นะวันเดียวสามจังหวัด ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้จะมืดอยู่แล้ว
กี่โมงแล้วคะ
ห้าโมงห้าโมงยังห้าโมง
ห้าโมง
ห้าโมงพอดีเลยพี่
ห้าโมงแล้วครับมายังไม่ถึงครึ่งทาง ลุงคิดถึงลุงพละเหลือเกินเนี่ย
คิดถึงลุงพละเหลือเกิน อ้าวเตรียมนะ ต่อนะคะ
นะ
ต่อต่อ